สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Forbest Property Channel กับจ้าจ๋าสุภาพรชัยภูมิ วันนี้นะคะจ้าจ๋าจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัท Forbest Property ของเรากันค่ะ บริษัท Forbest Property นะคะ ได้ดำเนินธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์มาตั้งแต่ปี 2533 ปัจจุบันยาวนานถึง 30 ปี ซึ่งเป็นบริษัทรายแรก ๆ ของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่ซอยสวนพลู 8 เขตสาทรค่ะ และในปีที่ผ่านมานะคะ ทางบริษัท Forbest ยังได้รับรางวัลนายหน้าดีเด่นประจำปี 2562 โดยมูลนิธิประเมินค่านายหน้าแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ โดยมีนายแพทย์สมศักดิ์มุนีพีรกุล ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท Forbest Property เคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย ถึง 7 สมัยหรือ 14 ปี คุณมัลลิกามุนีพีรกุล เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Forbest Property อดีตเคยดำรงตำแหน่งผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย 15 ปี ได้นำประสบการณ์สายธนาคารระดับบริหาร และความมุ่งมั่นในการทำงานมาใช้ในสายงานอสังหาริมทรัพย์ ทั้งสองท่านมีประสบการณ์ในวงการอสังหากว่า 30 ปี
นอกจากนี้นะคะ คุณมาริกายังได้ผ่านการอบรมหลักสูตร Certified International Property Specialist หรือ CIPS โดย National Association of Realtors ด้วยค่ะ
นอกจากนี้มีคุณพัทยามุนีพีรกุล คุณดาว เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด จบปริญญาโทด้านตลาดเชิงกลยุทธ์จากประเทศอังกฤษ และได้ร่วมงานกับบริษัท Forbest มา 10 ปี และคุณดาวยังเป็นผู้บุกเบิกแอปพลิเคชันบริษัท Forbest รวมถึงดูแลลูกค้าต่างประเทศ และธุรกิจใหม่ๆของบริษัท Forbest ด้วย อีกทั้งยังมีทีมงานที่มีคุณภาพทั้งฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาด และฝ่ายส่งเสริมการขาย ที่พร้อมให้บริการลูกค้าที่สนใจซื้อขาย หรือลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บริษัท Forbest นะคะ เชี่ยวชาญในด้านการขายอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพและปริมณฑล โดยเฉพาะที่ดินเพื่อการพัฒนา และทรัพย์เพื่อการลงทุนค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัท Forbest ยังพัฒนาระบบ Matching เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการลูกค้าได้อย่างแม่นยำ รวมถึงมูลค่าทรัพย์ที่บริษัท Forbest ปิดการขายเริ่มตั้งแต่ 1 ล้านต้นๆ เป็นต้นไปจนถึงหลักร้อยล้านด้วยค่ะ
โดยบริษัท Forbest มีกลุ่มนักลงทุนมากมายที่ไว้ใจบริษัทและให้บริษัทขายที่ดิน บ้าน คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ รวมไปจนถึงทรัพย์ใหญ่ๆ เช่น คฤหาสน์ สำนักงาน คอนโดยกโครงการ โรงแรม 3-5 ดาว เป็นต้นค่ะ ผลงานการปิดการขายที่สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัท Forbest นะคะ อาคารสำนักงาน Liberty พัฒนาการมูลค่า 450 ล้านบาท ปัจจุบันเป็น Head Office ของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน อาคารสำนักงาน Liberty ทองหล่อ มูลค่า 400 ล้านบาท ปัจจุบันเป็นอาคารชุดสำนักงาน และเป็นที่ตั้งของสำนักงานเขตวัฒนาค่ะ ที่ดินพระราม 3 แยกสาธุประดิษฐ์ มูลค่า 182 ล้านบาท ที่ดินซอยพัฒนาการ 32 มูลค่า 168 ล้านบาท โรงแรมติดถนนเพชรบุรีมูลค่า 150 ล้านบาท และอพาร์ตเมนต์ลาดพร้าว 48 มูลค่า 60 ล้านบาท ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลงานการปิดการขายของบริษัท Forbest เท่านั้นค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ call center 026775550 หรือคลิกเข้าไปที่ www.forbestproperty.co.th หรือช่องทางที่ปรากฏด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ